สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศวันที่ 5 กุมภาพันธ์ช่วงเช้าคาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน